หก หก หนึ่ง นะครับจำให้แม่นเลยนะหก หก หนึ่ง หกแรกก็คือปริมาณของน้ำตาลนะครับที่เติมเข้าไปเนี่ยต้องไม่เกินหกช้อนชานะครับหกช้อนชานะครับหกที่สองนะครับก็คือปริมาณของน้ำมันนะครับน้ำมันที่เราเติมเข้าไปเนี่ยต้องไม่เกินหกช้อนชา แล้วก็หนึ่งตัวเลขสุดท้ายหก หก หนึ่งก็คือหนึ่งสุดท้ายก็คือเป็นส่วนของเกลือโซเดียมจะต้องไม่เกินนะครับต้องไม่เกินหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาหรือประมาณ สองพัน มิลลิกรัมถ้าเรากินได้ตามนี้นะครับหก หก หนึ่งเนี่ยนะครับร่างกายเราก็จะปกติดีนะครับไม่อ้วนแน่นอนนะครับถ้าเกิดสมมติกินเกินนะครับกินเกินจากนี้นอกจากเรื่องของอ้วนแล้วจะมีเรื่องของโรคตามมาโดยเฉพาะโรคของ เอ็น ซี ดี นะครับกินโซเดียมมากไปกินเกลือมากไปเป็นยังไงครับก็เสี่ยงต่อการเป็นเรื่องของความความดันโลหิตสูงได้เช่นกันนะครับกินไขมันมากก็เสี่ยงต่อการเป็นเรื่องของไขมันนะครับอุดตันตามเส้นเลือดอุดตันตามหลอดหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองของเรานะครับแล้วก็ทำให้เป็นโรคอ้วนตามมาน้ำตาลก็เหมือนกันเออจากการสำรวจนะครับการการบริโภคน้ำตาลของคนไทยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนไทยเนี่ยกินน้ำตาลวันประมาณยี่สิบช้อนชาถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเยอะกว่าที่แนะนำทราบไหมครับว่าตัวกาแฟหนึ่งแก้วมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ทราบไหมครับเอาแบบหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมีปริมาณของน้ำตาลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือสิบสองช้อนชานะครับโควต้าของการกินน้ำตาลของคุณวันนั้นหมดแล้วคราวนี้นะครับที่จะให้ง่ายขึ้นนะครับเป็นสูตรการกินสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักคนที่อ้วนนะครับอ้วนนะครับต้องการที่จะลดน้ำหนักนี่เลยง่ายๆนะครับสอง หนึ่ง หนึ่งนะครับเราเคยได้ยินกันมานานแล้วเนาะว่าผักครึ่งนึงอย่างอื่นครึ่งนึงนะครับเราแบ่งจานข้าวออกเป็นสี่ส่วนนะครับสองส่วนแรกนะครับคือผักผักก็คือเน้นให้กินเป็นผักที่หลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องล้างให้สะอาดด้วยเราก็จะได้วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหารอย่างเต็มที่คือกินไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับของจานจานก็ประมาณแปดนิ้วแล้วก็ส่วนหนึ่งตัวต่อไปนะครับหนึ่งตัวต่อไปก็คือเป็นข้าวแป้งข้าวแป้งควรเป็นพวกข้าวกล้อง นะครับเป็นควรเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับเป็นเอ่อข้าวกล้องเป็นขนมปังโฮลวีตเป็นพวกเผือกพวกมันเนี่ยพวกนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนทั้งเลยนะครับกินแล้วคือจะมีประโยชน์ต่อร่างกายทำให้เรารู้สึกอิ่มนานใช้เวลาในการย่อยเนี่ยค่อนข้างนาน นะครับหนึ่งถัดมานะครับรหัสลับนะครับหนึ่งถัดมาก็คือโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพอย่างเช่นพวกปลาไก่ที่ไม่ติดมันหรือบางคนบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเช่นคนที่เป็นพวกมังสวิรัติเนี่ยก็อาจจะกินพวกถั่วนะครับก็คือใส่เป็นถั่วเข้าไปแทนนะครับเป็นหนึ่งส่วนถ้าใครกินได้ตามนี้ทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็ทุกวันนะครับเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยและที่สำคัญนอกจากการรับประทานอาหารแล้วคือจะต้องออกกำลังกายด้วย